ข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เตรียมรับเงินเลยนะคะ500 บาท 3 เดือนนะคะ ส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนรับชมแม่บุ๋มก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแม่บุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะแม่บุ๋มมาแชร์นะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีกันอีกแล้วนะสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ขอเสียงหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ขอเสียงหน่อยนะคะ มีข่าวดีมาแจ้งนะคะสบส.มีมติเห็นชอบโครงการนะคะ เพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ได้ยังไงก็คือโดยการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ จากเดิมเราจะได้แค่200 300 ใช่ไหม ตอนนี้นะคะเขามีมติเห็นชอบนะคะ จะให้คนละ500 บาทเลยทีเดียวนะคะ ต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา ทั้งสิ้น 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ จำนวน 14 ล้านคนนะคะ โดยจะเสนอขอความเห็นชอบต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนในสัปดาห์หน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติเนี่ยในบุ๋มจะรีบนำมาบอกทุกคนนะคะ หมายเหตุนะคะก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้นะคะ คือจะได้ในอาชีพทั่วไปนะคะ แต่ผู้ที่มีรายได้น้อย หรือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้นะคะ แต่จะได้ในส่วนของเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ 500 บาทนะคะ จากเดิม 200 300 แต่ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้านะคะ ในวันอังคารหน้ามีมติเห็นชอบอนุมัติหรือไม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ